สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการเตรียมงานพิธีบวงสรวง นะครับศาลหลักเมืองของอำเภอ นะครับโดยทางเทศบาลนะครับก็จะมีการจัด เกี่ยวกับการทำบุญนะครับประจำปี นะครับปีนี้ก็ได้เตรียมงาน คือกำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่ม กำลังจัดเตรียมสถานที่ จัดเตรียม สิ่งต่างๆนะครับให้มันดูดีให้มันดูสวยงาม ซึ่งศาลหลักเมืองแห่งนี้ก็มีมาตั้งแต่ กำเนิดบ้านเมืองเลยครับ ซึ่งเป็น เสาหลักโบราณนะครับที่ มีมานะครับแล้วก็คนในตัวอำเภอตลอดจนบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับเขาก็จะมาร่วมทำบุญ ภายในงานก็จะมีกิจกรรมนะครับ ตลอดจนการแสดงการละเล่นนะครับมากมาย นะครับปีนี้ก็เหมือนกันครับปีนี้ก็ได้จัดแบบ ติดต่อกันนะครับหลายวัน ให้พี่น้องได้มาร่วม ชมนะครับร่วมร่วมสักการะบูชา สถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเราจะพาพี่น้องไปชมด้านใน นี่คือสภาพภายนอก ให้ดูให้ดูช่างไว้ก่อน
รถคันนั้นดูเหมือนอะไรจะเหมือนห้าห้าเจ็ดกันน่ะนะ
นู่นข้างนู้น
อืมแม่นไหม
แม่เอง
เลยนางยัง แต่ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็เดี๋ยวมันมาให้มันตามฉันไปก็เดินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวดูช่างก่อน โอ้พามาดูช่างไปเราก็ช่างตัวใหญ่งาม สวยๆเลย ทำจากฟางมั้ง
จอดรถที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่มาลงตรงนี้ครับ ของใคร
คันไหนกันนี่
อันนี้นะครับ
ไม่รู้ครับกำลังต่อยอยู่
จอดที่อื่นเด้อ จอดจอดที่อื่นครับเดี๋ยวจะเอาของมาลงตรงนี้ครับหน้าศาลครับ
โอ้ เดี๋ยวรีวิวช่างก่อน
รออีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะสวย
นี่ก็สวยแล้ว โอ้ฟาง สวยสวยสวย โอ้ชมตั้งหนา โอ้ฝีมือ ฝีมือศิลป์มากๆเลยพี่น้องเอ้ยสวยงาม สวยงามมากๆ ครับโดยรอบ สวยงามมาก ถ้าย้อนแสงไปหนึ่งอาจจะไม่ค่อยชัด แล้วก็กำลังเตรียมงาน งานจะเริ่มประมาณวันที่ยี่สิบ ห้า วันที่ยี่สิบห้าจะมีพิธีรำบวงสรวงด้วย ด้านในก็จะมีควาย กำลังเริ่มทำ ควายจะมีกระดิ่งมีอะไรด้วย ไอเดียเจ๋งมาก ฝีมือสุดๆ หาชมยาก นี่ก็ทำจากไม้ไผ่ ทำเสร็จก็เย็บ อันนี้ก็แม็กติด แม็กติดไม้ไผ่ แต่ว่าดอกไม้เป็นดอกไม้พลาสติก สวยงามมาก ด้านบนจะเป็นใบตาลนะครับ ใบตาลมาตัดรูปแบบสวยงาม ถ้างานแล้วเสร็จจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ทำจากไม้ไผ่ ส่วนตามถนนก็กำลังประดับนะครับหลอดไฟ มาทำตั้งแต่นู้นนะครับบริเวณทางเข้าของอำเภอ ทางเข้าตลาดนั่นแหละ เสาไฟต้นนี้ต้นที่สาม ซึ่งได้ติดตั้งเสร็จแล้วจำนวนสามจุดด้วยกัน เขาจะตั้งจนตลอดแถว เขาจะตั้งจนตลอดนะครับตลอดถนน บริเวณตอนกลางคืนนะครับภาพถึงจะสวย ช่วงที่เขาเปิดไฟ ถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายพี่น้องได้ดูได้ชมนะครับตอนกลางคืน อันนี้คือสภาพโดยรอบนะครับ ศาลหลักเมืองก็อยู่ติดถนนนะครับถนนสายกลาง ของตัวอำเภอ นะครับเป็นถนนสี่เลน ตลาดแห่งนี้ก็ถือว่ามีความเจริญมากๆนะครับ ช่วงเย็นๆจะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับจำนวนมาก ให้พี่น้องชม บรรยากาศนะครับรอบๆศาล
นู่นตัวตลาด ตาเฒ่าได้ยืนแอคท่านะ
ข้างหน้าเลย เราจะได้ไม่ย้อนแสง
ให้มันโยน
ขนาดต้องไฟถ่ายข้างหน้า ไฟอะไรแต่ก็ประดับประดับ ไฟไฟสวย ไฟเป็นชิงช้าสวรรค์เลย ตลาดนัด ไปทางตลาดนั่นแหละ
โยตะกากินนางมาไม่เหลือหรอก อยากมาเล่น
อืมเอาหมุน
ฉันไหว้พวกแกอยู่ ให้ดูไฟเขียวด้วย
เดี๋ยวพอดี อ่าเนี่ยทีนี้